ลงมาตั้งแต่กี่โมงกันเนี่ย
ห้าครึ่งครับลง
คือห้าครึ่งเหรอวันนี้ฝนไม่ตกนะ
ตัดเสร็จตอนประมาณตีสี่
แต่นี่ก็เคลียร์เกลี้ยงเลยนะชั้น basement เนี่ย ที่เห็นนี่ก็เป็นชั้น basement นะของ โซน เอส ที หนึ่ง นะไม่มีเคลียร์หมดแล้วตรงนี้ก็คือพลิกแผ่นดินตรงนี้ไม่เหลือแล้ว ก็เหลือทางฝั่งนี้ซึ่งโอ้ก็ยังมี ตรงนี้เป็น เอส ที สอง มั้ง ก็เมื่อคืนก็ไม่ได้พบร่างเพิ่มนะ อันนี้อยู่กับทีมร่วมกตัญญูนะดอยทิเบต อันนี้น่าจะเป็นแผ่นพื้นอันนี้ นี่ สเกลมันใหญ่นะนี่คือเป็นส่วนสุดท้ายแหละที่เหลือตรงนี้ เนี้ยดู ใช้โผบดูวะดอย ใช้โผบดูเหรอใช้กล้องดูเหรอ เข้าไปลึกไหม อันนี้ได้แผ่นน่าจะเป็นกำแพงนะเนี่ย แต่กำแพงมีหลายตัวแต่มันซ้อนกันอยู่ตรงนี้นิดนึงอีกก้อนสุดท้ายแล้วที่จะทะลุไปทางอาคารนี้ เข้าใจว่าตรงนี้แหละคือทางหนีของ เอส ที หนึ่ง เนาะอืม ก็นี่เป็นจุดสุดท้ายแล้วที่เหลือที่จะต้องค้นนะอืม ต้องเดินดูพื้นดีๆมันเดี๋ยวกิ้งอีก
พี่ล็อบพี่ล็อบพี่ล็อบครับ ไอ้นั้นระวังก้อนนั้นนะ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่มาอยู่ตรงนี้
อันนี้อยู่เราอยู่ที่ชั้นใต้ดินแล้ว แต่มองขึ้นไปก็จะมีตรงกองนี้กองตรงนี้เป็นน่าจะเป็นกำแพงที่พังลงมานะดูดูเหล็กเหมือนเหล็กกำแพง เพราะมันมีข้อต่อพวกนี้มันถ้าเกิดดูมันมีข้อต่อเหล็กอยู่ น่าจะเป็นเหล็กที่ยืนวิ่งยาว แต่เดี๋ยวให้ทีมเข้ามาดูอีกที ก็ได้เป็นจุดที่ตรงคอนเทนเนอร์อยู่นี่เหรอ
ครับ
ดูจากเหล็กนี่เหรอแผ่นเหล็กนี่เหรอ
แผ่นนี้ครับเป็นแผ่นตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อ คือออฟฟิศดิเป็นตัวออฟฟิศใช่ไหม
ครับแล้วก็กระจกกระจกที่เป็นประตูกับหน้าต่างครับ
อ๋อ แต่กระจกนี้น่าจะเป็นตัวที่เขาติดตั้ง บนตึกอ่ะ
ไม่ใช่ครับถ้าเกิดว่าตึกตั้งในตึกมันอยู่ชั้นสามสิบครับ
มันไม่มีเหรอชั้นหนึ่งไม่มีเหรอ
เพราะกระจกนี้มันเป็นกระจกที่ ที่มันที่มันแตกละเอียด
อ๋อ
เพราะว่าแต่กระจกนู้นน่ะ
อยู่ชั้นล่าง
มันมันทน มันอะไรนะ
เอาเก็บเข้ารูเดิมเก็บเข้ารูเดิม
เพราะว่าผมกระแทกกับไอเนี้ยมันไม่แตก
นะ อ๋อเป็น safety guard ก็บอกไอ้ดิ้งกันแล้วกันเขาจะได้ไปวิเคราะห์ว่ามันอยู่ตรงไหน ไม่เจออะไรเนี่ยไม่มีกลิ่นเนาะ
ปล่อยสายเลยปล่อยสายเลย
เป็นไงบ้างอันนี้มาจากสถานีไหนเนี่ยอืม
มาจากบวรมงคลครับ
นะ
มาทุกวันเลย
ไปยาวไป
นี่ก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับว่าครับ
ว่าไงดอย
ขออนุญาตให้ท่านดูครับ
อ้าว ข้างในเป็นไร
ท่านท่านท่านถือเลยครับท่าน
อยู่ใกล้คุณเนี่ยผมล้มอีก
อยากให้ท่านบัญชาการเลยครับ
ไม่ใช่ประชาการไม่รู้เรื่องอะไรเรา
ให้ท่านให้ท่านถือดูฮะ
ไม่เอาคุณดูคุณดู
ได้ครับได้ครับ
อันนี้มันเข้าไปในนี่คือโผล่เข้าไปในช่องข้างในใช่ไหม
เข้าไปในตรงหลืบนะครับ ใช่ครับใช่ครับตรงเข้าไปเลยตรงเข้าไปเลย
มันลงไม่ได้กี่เมตรเนี่ย
สิบเมตรครับ
อ๋อเหมือนงูใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มีหัวซ้ายดูซ้ายดูขวาได้
ใช่ครับ มีมีไฟอยู่ในนั้นด้วยครับ
เหรอ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
แล้วเจอไหม
ๆไปเลยยาวไปเลย
แต่มันต้องใช้อะไรอ่ะใช้ตัวก้านแข็งแยงไว้เหรอ
ไม่ครับมันก้านมันค่อนข้างแข็งอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ตรงไปตรงไปขวานิดนึงขวานิดนึง
ลูกโพมันมีอยู่แล้วเราส่ง
เอาดูเลย
ครับผมขวานิดนึง
จากนู้นนะนะ ข้างล่างอ่ะถ้าเกิดเราโดนไปจากชั้นใต้ดินอ่ะมันจะเห็นมาฝั่งนี้
มันมัน มันติดติดหินถอนมานิดนึง
มันทะลุได้
โอเคโอเคโอเค
แต่ตรงเนี้ย
ช้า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 
กองเหล็ก
ใครก็ได้เอาไฟส่องเข้าไปหน่อยพี่อยากรู้มันลึกขนาดไหนอะ
คือมันเป็นสโตอะครับ
ส่องส่องอัดไฟเข้าไปหน่อย
เนี่ยออฟฟิศมัน
แสงมันถึงหรือเปล่า
วันนี้มันตัวอะไร
ชี้ตรงไปเลยชี้ตรงไปเลย
เน่าแล้ว
ฮะ
ชี้ตรงเลย ชี้ลงไปเลยตรงไปเลย ช้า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 กว่านี้ อ๋อถอนโอเค มันจะมีรูที่น่าสงสัยคือตรงตรงนี้กับตรงนี้ครับแล้วก็โซนตรงเนี้ย มีเคนาย มีเคนายมาสามวันรวดเลยเคนายมาดมสามวันรวดเลยครับ
อืมเคนายดมใช่ไหม เหรอแต่เราไม่ได้กลิ่นนะแต่เคนายก็อาจจะได้กลิ่น
เคนายไม่ได้ให้ ใช่ครับ พวกเราเตรียมถอนครับเตรียมถอนนะ
ฝนลงเม็ดเพื่อความปลอดภัยต้องถอนใช่ไหม
ใช่ครับแต่ลงมากยัง ตรงไปเลยตรงไปเลยช้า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  เอาพวกเราถอนครับถอนครับ
อ่าเขาสั่งให้ถอนแล้วเพราะว่าฝนตก ผมเดินขึ้นวันนี้ก่ะ
เอาเอาเข้า
เนี่ยพอฝนมาก็ต้องถอนเพื่อความปลอดภัยของทีมงานเนาะ ก็เดี๋ยวก็คงเอาเครื่องมือหนักลุยต่อแต่เหลือโซนสุดท้ายแล้ว ยังคือจริงแล้วตอนแรกเราเหลืออยู่แปดก็เพิ่มมาหกก็เป็นสิบสี่นะ ใช่ไหม ยังขาดอีกสิบสี่คนใช่ไหม สิบสามสิบสี่คนเนี่ยประมาณเนี้ยสิบสามใช่ไหม
สามสิบสามครับสิบสาม
นะ โอเคครับก็วันนี้คงลุยต่อน่าจะ เหลือตรงนี้นิดเดียวที่จะต้องหานะ มันเป็นตัวที่มันยังค้างอยู่แต่ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วราบเป็นพื้นเป็นพื้นดินต่ำกว่าพื้นดินแล้ว เออ ก็เอา ลุยต่อ วันนี้ก็เอาปลาตั้งโกน้ำเต้าหู้มาฝากเขาตอนเช้า เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ มีงานครับต้องเข้าไปที่เสาชิงช้าแต่เช้าเหมือนกันมีประชุม ก็ชีวิตก็ต้องเดินต่อทุกหน้านะไม่ได้คงมีเรื่องอื่นที่ต้องทำ ด้วยนะ เอ้ยมีหนูวิ่งเลยเว้ย อ่ะ เดี๋ยว นิดหน่อยแต่ว่าอย่างที่บอกนะผมก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วแปดร่างสิบสามร่างเนี่ยมัน จะเจอแค่ไหนนะก็ต้องพยายามให้เต็มที่อ่ะพยายามเอาให้มากที่สุด โอเคครับทีมงานก็ยังเต็มอยู่ในพื้นที่เต็มนะฮะไม่มีปัญหานะก็ลุยต่อ แล้วก็เคลียร์เนี่ยแต่ก่อนที่เรามามันจะเป็นมันจะเป็นพื้นที่ทับตันหมด อันนี้เคลียร์หมดแล้ว ก็เหลือค้นหาร่างนะ โอเคประมาณนี้นะวันนี้เดี๋ยวขอไปทำงานต่อที่เสาชิงช้าแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตครับตอนเย็นอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ก็แฟนคลับก็หากินกันเองไปก่อนนะคงไปส่งให้ไม่ไหว ผมกินแทนแล้วก็ ส่งใจไปให้แล้วกันนะเออ โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับน้อง